สวัสดีครับ พ้อกับคนแรมทางอีกคือเก่าครับ มื้อนี้วันที่ 14 เมษายน 2568 ครับ เฮายังพาทุกคนอยู่ที่เมืองเฟือง สปป.ลาวครับ เมืองที่มีวิวทิวทัศน์ธรรมชาติงดงาม ผู้คนมีน้ำใจ และบ่ไกลจากอีสานบ้านเฮาครับ มาเมืองเฟืองนี่สิ่งหนึ่งที่พลาดบ่ได้เลยครับ ก็คือล่องแพลำน้ำลีกครับผม ล่องแพเบิ่งวิวทิวทัศน์ธรรมชาติสองฟากฝั่งที่งดงามอุดมสมบูรณ์ครับผม และก็เบิ่งวิถีชีวิตชุมชนสองฟากฝั่งลำน้ำลีกครับผม เฮาบ่ได้มาเมืองเฟือง 2 ปีแล้ว บ่ฮู้ว่าสองฟากฝั่งลำน้ำลีกนี่เปลี่ยนแปลงไปขนาดใด แล้วบ่ฮู้ว่าความงดงามสองฟากฝั่งลำน้ำลีกนี่ยังสิคงอยู่หรือบ่ มื้อนี้เฮาไปพิสูจน์นำกันครับ แต่ก่อนที่สิไปล่องแพลำน้ำลีกนะครับ เฮาสิพาหมู่เฮาทุกคนแวะมาหาดผาตึ้ง หาดต้นน้ำลีก แล้วก็เป็นหาดเทิงเกาะกลางน้ำลำน้ำลีกที่สวยงามฉ่ำเย็น สิเป็นแนวใด เฮามาเบิ่งนำกันครับ เฮามาฮอดผาตึ้งแล้วครับ มาผาตึ้งนี่ครับ ถ้าเฮาบ่ได้มาพักอยู่นี่นะครับ เฮามาเที่ยวซื่อๆ นี่ เพิ่นเก็บค่าเข้ามาเที่ยวชม คนละ 10,000 กีบครับ คิดเป็นเงินไทยตามอัตราแลกเปลี่ยนมื้อนี้ 1 บาทต่อ 630 กีบ ก็คือคนละ 15 บาทไทยครับ ไทเฮือนเฮากำลังสิขึ้นไปชมวิวอยู่เทิงสะพานข้ามแม่น้ำลีกครับ เดี๋ยวเฮาจั่งสิพาทุกคนตามไปครับ อุ้ย เย็นเจี๊ยบเลยครับ น้ำลีกครับ เทิงใสเทิงเย็นครับ ใสสะอาดแล้วก็เย็นเจี๊ยบเลยครับ ตอนนี้ครับผม ลำน้ำลีกครับผม นี่คือหาดผาตึ้ง หาดกลางลำน้ำลีกครับ เป็นเกาะกลางน้ำครับ หม่องนี้คือหม่องที่ลำน้ำลีกไหลมาตำผาตึ้ง เกิดเป็นเกาะกลางน้ำ เฮ็ดให้ลำน้ำลีกแยกเป็นสองสายก่อนที่สิไหลมาโฮมกันอีกเทื่อหนึ่งครับ เดี๋ยวเฮาจั่งสิพาย่างไปเบิ่งหม่องที่น้ำลีกมันแยกออกจากกันครับ แต่ว่ามื้อนี้ฟ้าบดคือเก่าครับ มื้อวานวันที่ 13 ก็ฟ้าบด มื้อนี้วันที่ 14 ก็ฟ้าบดครับ ตอนนี้ 9 โมงเศษๆ แล้ว ยังบ่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเลยนะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นเพราะว่าฟ้าบด หรือว่ามันยังเช้าอยู่ครับผม ก็เป็นโอกาสดีเลยครับ เฮาสิได้ย่างเลาะคักๆ แม่บ้านเฮากับคุณตุ๋ยกับน้องเอ๋ย ลูกคุณตุ๋ยครับ พุ้นนะครับ ขึ้นไปเช็คอินอยู่เทิงสะพานพุ้นครับผม เดี๋ยวเฮาจั่งสิตามขึ้นไปครับ เฮาแช่น้ำเย็นๆ เย็นใจเย็นกายซะก่อนครับ เดี๋ยวจั่งตามเพิ่นขึ้นไปครับ หาดทุกหาดของลำน้ำลิกนะครับ ในเขตเมืองเฟืองนะครับ มีแต่หาดหินทั้งนั้นนะครับ บ่มีหาดทรายครับผม มีแต่หาดหินแม่น้ำ ก้อนกลมแน่ รูปลักษณ์แปลกตาแน่นะครับ แต่บ่คมนะครับ เป็นก้อนหินที่มนเนียน สามารถเล่นน้ำได้ตลอดสายน้ำครับ บ่บาดแข้งบาดขา บ่บาดเท้าเฮานะครับผม อย่างที่เห็นนี่ครับ น้ำใสฉ่ำเย็น หลายคนเอามาเรียงกันแบบนี้ บ่แม่นของง่ายเด้อครับนี่ เฮาหัดเรียงมาหลายปีแล้วได้บ่เกินห้าก้อนครับ ที่เพิ่นเรียงไว้นี่ฝีมือขั้นเทพเลยครับ บ่เชื่อพวกเฮาหาเวลาหาโอกาสมาเรียงเบิ่งก็ได้ครับผม เพิ่นบ่ได้เอาหยังติดเด้อครับนี่ เพิ่นวางเทิร์นกันไว้ซื่อๆ เด้อครับนี่ น้ำฉ่ำเย็นใสสะอาดใสแจ๋วเลยนะครับ เหมาะแก่การลงเล่นน้ำขนาดเลยครับ นี่คือหาดผาตึ้งครับ หาดที่น้ำลิกไหลมาตำผาตึ้งแล้วเกิดเกาะกลางน้ำทางหน้าเฮานี่ครับ หม่องสุดตูบนี่ครับผม สายหนึ่งก็ไหลตรงไป อีกสายหนึ่งก็ออกซ้ายไปตำผาตึ้ง แล้วก็ไหลเลียบผาตึ้งมาบรรจบเป็นสายเดียวกัน เดี๋ยวเฮาสิพาย่างขึ้นไปเบิ่งครับ เดี๋ยวสิพาหมู่เฮาย่างขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำลิกครับ สะพานนี้สิพาเฮาข้ามไปยังเกาะกลางน้ำหาดผาตึ้งครับผม ซึ่งในเกาะกลางน้ำนี่เพิ่นสิมีรีสอร์ทเด้ครับผม บรรยากาศดีดี เงียบสงบฉ่ำเย็นนะครับ ยามคืนนอนฟังเสียงน้ำไหลเนี่ย โอ้ย หนาวเย็นจับใจเลยครับ ซึ่งเฮาเคยรีวิวไว้โดยละเอียดแล้วใน EP ที่ 104 ครับ ผู้ใดสนใจก็กลับไปเบิ่งได้ครับเด้อ เทิงเกาะก็มีแต่บักหินคือกันครับ มีแต่ก้อนงามๆ ครับ เป็นตาขนเมือประดับบ้านขนาดเลยครับผม เดี๋ยวสิพาหมู่เฮาย่างข้ามเกาะไปอีกฟากหนึ่งครับ เฮาย่างข้ามสะพานมาเกาะแล้วสิพาไปอีกฟากหนึ่งครับ นี่ครับ ทางหน้าเฮานี่ครับ ทางหน้าเฮานี่สิเป็นลำน้ำลิกอีกสายหนึ่งเด้อครับ ที่มันแยกออกมาครับ แต่ฝั่งทางพุ้นเป็นต้นแสงเด้อครับ อีสานบ้านเฮาหลายพื้นที่ก็มีครับ ใบมันลวกกินได้ครับ ต้นแสงอยู่นี่ฟอร์มมันงามงามครับผม เบิ่งเป็นหยังครับ เป็นตาเมือปลูกบ้านอีกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ น้ำลิกสายนี้ก็สิไหลแยกตัวออกมาทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็สิไปตำผาตึ้งทางหน้าก่อนที่สิวกออกขวา ไปบรรจบกับสายเก่าคือเก่า โฮมกันไหลลงไปทางลุ่มครับผม บัดนี้สิพาไปเบิ่งหม่องมันแยกกันอยู่ทางหน้าเฮานี่ครับผม ใกล้ๆ เฮานี่ครับ แต่ว่ายามย่างได้ก้มเนี่ยครับ ย้านเตะบักหินสะดุดจุดจึ๊ปากแตกครับผม ต้องได้ก้มเบิ่งขาเบิ่งทางย่างดีๆ ครับผม เริ่มมีนักท่องเที่ยวทยอยมาแล้วครับผม เห็นกองหินทางหน้าบ่ครับ นี่ครับ หลายคนพยายามเรียงคือจั่งเฮาเห็นงามๆ นั่นเด้ครับ แต่หั้นเรียงบ่ได้ครับ เห็นบ่ครับ หลายๆ กองเนี่ยครับ ได้ส่ำนี้ล่ะครับ มือสมัครเล่นครับ เฮาเฮ็ดก็ได้ส่ำนี้คือกันครับ หม่องนี้คือหม่องลำน้ำลิกมาตำผาตึ้ง แล้วเกิดเกาะกลางน้ำ เฮ็ดให้ลำน้ำลิกแยกโตเป็นสองสายครับ หม่องที่เฮือนเฮายืนอยู่นี่ คือใจกลางของลำน้ำลิกครับผม ทางหนึ่งแยกไปทางซ้าย อันหนึ่งไหลตรงไปครับ ก่อนที่สายทางซ้ายทางหน้าเฮาเนี่ยครับ สิไหลไปตำผาตึ้ง แล้วก็วกไปทางขวาเลียบผาตึ้ง ไปโฮมกันกับสายที่ไหลตรงไปรวมเป็นสายเดียว แล้วก็ไหลลงไปทางลุ่มพุ้นครับ โบกมือให้แหน่ ช่วงหาดผาตึ้งเนี่ยมันสิเป็นทางเทิงของลำน้ำลิกครับ แพสิขึ้นมาบ่ฮอดครับ มีแต่เรือเนี่ยครับ จั่งที่เฮาเห็นอยู่ทางหน้านี่ครับ เว้าแล้วก็สิพาหมู่เฮาลงจากผาตึ้งลงไปล่องแพครับบัดนี้ครับ มิตรภาพของการเดินทางครับ กายกันยกมือทักทายกันครับ มีความสุขครับ แฮปปี้ แฮปปี้เดย์ เฮาพาทุกคนมาที่เฮือนแพน้ำลิกแล้วครับผม แล้วตอนนี้ทีมงานของเฮาทุกคนก็พร้อมที่จะไปล่องแพเต็มที่แล้วครับ ในเส้นแอลกอฮอล์ของแต่ละคนบ่มีเลือดแล้วครับผม แม่ค้าที่เพิ่นขี่เฮือมาขายของตามเฮือนแพก็บ่ต้องขายแล้วครับผม เพราะว่าทีมงานของเฮาสิขายเอาเองดอกครับ ม่วนกุ๊บทีบกันอยู่ครับ ในระหว่างรอแพมารับพวกเฮาที่เฮือนแพครับผม ทีมงานของเฮาที่สิพาหมู่เฮาทุกคนไปล่องแพในมื้อนี้นะครับ มาจากเมืองไทยสี่คน น้องๆ จากเมืองเฟืองอีกเจ็ดคน คนขับแพอีกหนึ่งคน รวมเป็นทั้งหมด 12 ชีวิตครับ เบิ่งอาการของทีมงานแล้ว คือสิม่วนเกินเบอร์อยู่ดอกครับผมมื้อนี้ครับ หมู่เฮามาไปม่วนนำกันครับ สำหรับแพที่ใช้ล่องในลำน้ำลิกนะครับ ก็สิเป็นแพเทคคือกันกับอยู่กาญจนบุรีเมืองไทยเฮาล่ะครับผม ก็สิมีเครื่องเสียงร้องรำทำเพลงไปนำ แล้วก็สามารถเอาเครื่องดื่มเอาอาหารการกินขึ้นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเทิงแพได้นำครับ นี่ครับแนวมักเฮาครับ ปิ้งแบ้ครับ น้องนวยฮู้ว่าอ้ายมักจัดให้เต็มที่เลยครับผม ปลาเผาครับ ส้มผักบั่วครับผม ลาบซี้น โอ้ย หลากหลายมากมายเลยครับผม น้องๆ จากเมืองเฟืองเพิ่นเตรียมการตั้งแต่เช้าเลยครับผม บ่ว่าสิเป็นน้องคำพุด น้องนวย น้องใบตอง น้องจิต น้องทอง เพิ่นซอยกันเฮ็ดตั้งแต่เช้าพุ้นครับ เพื่อสิพาอ้ายไปล่องแพให้ม่วนๆ เนี่ยแหละครับ แล้วก็ตอนนี้กองทัพเดินด้วยท้องครับ แต่ละคนรู้สึกว่าสิตั้งใจเติมพลังเสียเหลือเกินครับ สงสัยแพโยกแน่ๆ ล่ะครับมื้อนี้ครับ สำหรับเสื้อขาวที่พวกเฮาทุกคนใส่อยู่เดี๋ยวนี้นะครับ เป็นเสื้อขาวที่ระลึกเมืองเฟืองครับ น้องลากับน้องคำพุด เพิ่นสนับสนุนมาครับ เพิ่นอยากให้ทีมงานพวกเฮาทุกคนใส่คือกัน มันจั่งสิเป็นทีมเดียวกันว่าซั่นเพิ่นว่า ขอบคุณน้องทั้งสองคนหลายๆ ครับ ตอนนี้แพก็ออกจากฝั่งแล้วครับ หลายๆ คนก็เริ่มกินข้าวอิ่มหนำสำราญแล้ว ก็เป็นเรื่องของความบันเทิงล่ะครับ บาดนี้ครับ ทางเมืองเฟืองก็มีนักร้องนำส่งเข้าประกวดอยู่สองคนครับ มีน้องทองกับน้องล่าครับผม โอ้ น้องทองเสียงดี น้องล่าก็เสียงดีครับ ทางเมืองไทยก็เลยส่งคุณตุ๋ยเข้าประกวดครับ โอ้ ลีลานี่พอวัดพอเหวี่ยงครับ แต่น้ำเสียงสงสัยสิได้หลบให้คนเมืองเฟืองครับผม แผนกบันเทิงก็ว่ากันไปครับ แต่เฮาขอพาหมู่เฮาทุกคนนะครับ ดื่มด่ำซึมซับบรรยากาศวิถีชีวิตสองฟากฝั่งของลำน้ำลิกครับผม เฮามาซึมซับบรรยากาศความงดงามสองฟากฝั่งลำน้ำลิกไปพร้อมๆ กันครับ สองฟากฝั่งนี่สิเป็นเฮือนคนเด้อครับ แต่เฮาเหลียวบ่เห็นเพราะตาฝั่งมันสูงครับ นี่คนขับแพลาวลืมเครื่องไว้เทิงเฮือนครับ ลาวสิขึ้นไปเอาครับผมนี่ ข้างหน้าเฮานี่คือผาบู่ครับ เทิงยอดผาบู่น่ะสิเป็นจุดชมวิวได้ครับ คือกันกับผาหนามไซของวังเวียงนั่นล่ะครับผม แต่ว่าทางที่สิไปผาบู่เนี่ยมันลำบากครับ มันเป็นโศก เป็นหลุม เป็นบ่อลึก มาเที่ยวนี่เฮาเตรียมโตบ่พร้อมครับ เฮาเลยหารถไปผาบู่บ่ทัน เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า เฮาสิหาโอกาสขึ้นไปเทิงยอดผาบู่ และนำทิวทัศน์ นำบรรยากาศความงดงามเทิงยอดผาบู่มาฝากหมู่เฮาอีกเทื่อหนึ่งครับ แต่เก่าเฮามาล่องแพลำน้ำลิกเนี่ยครับ แพสิออกจากเฮือนแพลำน้ำลิก ล่องลงไปตามน้ำซะก่อนครับ ล่องลงไปพู้นนะครับ ลงไปหาดดอนกลางอยู่ในเขตเทศบาลเมืองเฟืองพู้นครับ แล้วก็สิไปกลับเรืออยู่เลยหาดดอนกลางไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิทวนน้ำขึ้นมาครับ ทวนน้ำขึ้นมาทางผาเลืองผาตึ้งพี้ครับ มาฮอดแถวๆ ผาเลืองกะจั่งสิวกกลับล่องตามน้ำลงไป จนไปฮอดแพน้ำลิกครับ แต่เก่าสิเป็นแบบนั้นครับ แต่ตอนนี้นี่ทางเมืองเฟืองเพิ่นกำลังเฮ็ดสะพานอยู่ตรงหัวโค้งครับ ช่วงที่หม่องเพิ่นเฮ็ดสะพานนั่น เฮ็ดให้น้ำไหลแฮง แพบ่สามารถข้ามไปข้ามมาได้ ซุมื้อนี่ก็เลยล่องแพนี่จากเฮือนแพนี่ทวนน้ำขึ้นไปเลยครับ ทวนขึ้นไปผาเลืองผาตึ้งที่เฮากำลังสิไปเนี่ยแหละครับ เสร็จแล้วก็จั่งสิวกกลับตามน้ำลงมาที่เฮือนแพน้ำลิกครับผม ตอนนี้ทีมงานเฮากำลังได้ที่ครับ ลำป้ออยู่ทางหน้านี่คือน้องนวยครับผม ส่วนนักร้องนำฝ่ายหญิงฝ่ายชายทางหลังก็คือน้องทองกับน้องล่าครับผม ข้างหน้าเฮาที่เห็นเป็นเนินดินนี่ครับผม เป็นเกาะกลางน้ำลีกอีกหม่องหนึ่งนะครับ เอิ้นว่าเกาะสามหมื่นหรือหาดสามหมื่นครับ ปกติแล้วแพทุกลำสิตรงไป แต่แพลำที่เฮานั่งมื้อนี้เจ้าของแพลาวเป็นเสี่ยวกับน้องล่านะครับผม ลาวสิพาเฮาออกขัวครับ ปกติทางขัวนี่ก็สิบ่สามารถล่องไปได้นะครับ เพราะว่ามันตื้นครับผม แต่มื้อนี้น้ำมันหลายนะครับ น้องเพิ่นเลยสิพาเฮาแยกไปทางขัวครับ ไปเลาะเบิ่งบรรยากาศที่คนบ่ค่อยได้ฮู้ได้เห็นกันครับ เกาะสามหมื่นหรือว่าหาดสามหมื่นนี่สิอยู่คนละฟากของภูผาตึ้งกับหาดผาตึ้งที่เฮาไปมามื้อเช้านี่ครับ หาดผาตึ้งสิอยู่ต้นน้ำครับ อยู่ฝั่งก้ำพุ้นของผาตึ้งนะครับ นี่ภูผาตึ้งที่เฮาเห็นนี่ครับ ส่วนหาดสามหมื่นสิอยู่ทางหลังผาตึ้งครับ สิเป็นทางใต้น้ำ ก็สิเป็นเกาะกลางน้ำคือกันครับ เอิ้นว่าหาดสามหมื่นครับผม เพิ่นกำลังสิปรับปรุง กำลังสิถมดิน อีกบ่ดนก็คือสิมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆเกิดขึ้นครับ นั่นก็คือหาดสามหมื่นครับ สงสัยสายบันเทิงเฮาสิหมดแฮงแล้วครับ เหลือแต่น้องทองนักร้องนำฝ่ายหญิงของเมืองเฟือง ร้องเพลงฟ้อนพักไวพักไวลาลาอยู่ครับ ฝั่งกำนี่สิเป็นบุ่งครับ เป็นเวิ้งน้ำใหญ่ๆครับ มีน้ำลีกไหลมาจากทุกทิศทุกทาง แล้วก็เป็นบุ่งไม้นะแหมครับผม เป็นตาเป็นหม่องวางไข่ของปูของปลา หม่องหากินของปูของปลานะแหมครับ อุดมสมบูรณ์ขนาดเลยครับผม น้ำนี่ใสจนเขียวเลยครับ ใสจนเหลียวเห็นก้อนหินที่อยู่ใต้น้ำ ใสจนเห็นปูเห็นปลาเห็นทุกแนวที่อยู่ในน้ำเลยครับ ใสเลยครับ แล้วก็เย็นเฉียบเลยครับผม เฮาออกจากบุ่งมาแล้ว แล้วก็อ้อมเกาะสามหมื่นมาแล้วครับผม ออกมาสู่น้ำลีกสายหลักครับ บัดนี้ก็สิทวนน้ำลีกขึ้นไปครับ ผ่านผาเลืองขึ้นไปทางผาตึ้งพู้นละครับ บัดนี้ครับ ทีมงานสงสัยสิเหมิดแฮงแล้วครับ นั่งโยกกันแล้วครับผม น้องทองกะค้ำจ้ายร้องเพลงแล้วครับผม เข้าตำราร่างกายบ่ไหวแต่ใจยังสู้ครับ ห่วย ว่าแม่นเหมิดแฮง บ่แม่นตั๊วนี่ น้องหล้าออกลีลาอย่างใหญ่เลยบัดนี้ เฮือนแพทางหน้านี่เป็นตาพักตาพักครับ น้องหล้าบอกว่าเพิ่นเป็นเจ้าของเดียวกับเฮือนแพอ่างน้ำตรงว่าซั่นครับผม เฮาก็สิมากลับแพหม่องนี้ละครับ หลังจากนี้เฮาก็สิล่องแพตามน้ำกลับไปเฮือนแพลำน้ำลีกเฮาละครับ บัดนี้ครับ บ่อนหัวโค้งหาดผาเลืองที่เฮาเห็นทางหน้าเนี่ยครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้วเฮามาล่องแพคือกันเนี่ยแหละครับ ห้วงเวลาเดียวกันวันที่ 14 15 คือกันครับ คนหลายหลายครับ แตกตึมๆ เลยครับ คนมาเล่นน้ำสงกรานต์อยู่นี่ครับ ตอนนั้นเฮาล่องแพผ่านมาน่ะเวลา 6 โมงแลงแล้วครับผม คนก็ยังคึบๆ อยู่ครับ น้องคำพุธก็จนได้มาขายเครื่องขายของขายอาหารการกินอยู่นี่นะครับ เฮาจนได้ให้แพเพิ่นจอดอยู่นี่ แล้วก็ลงมาม่วนนำเพิ่นน่ะแหมครับผม แต่มาปีนี้คนบ่หลายคือทุกปีแหมครับผม คือกันกับอีสานบ้านเฮาเลยครับ สงกรานต์ปีนี้ลูกหลานอีสานบ้านเฮาบ่ค่อยกลับบ้านกันครับ จนว่าเฮาเห็นว่าคนบ่หลายมันบ่ม่วน เฮาหนีเข้ามาเมืองลาว คนอยู่เมืองลาวก็บ่หลายคือกันครับ โดยเฉพาะอยู่เมืองเฟืองนี่ครับ ปีนี้ครับ ล่องแพลำดื่มกันมาหลายชั่วโมง น้องๆ เพิ่นก็ปวดเยี่ยวกันโตครับบัดนี้ครับ เทิงแพก็บ่มีห้องน้ำห้องใน ก็ได้จอดแพเทียบท่าเข้าป่าเท่านั้นแหล้วครับ พากันทำธุระแล้วแล้ว บัดสิออกมาครับ เห็นผักกุ่มผักกามผักตำนินครับ กำลังงามยอดอัวหลัวอยู่ครับผม เต็มบุงอยู่ครับผม พากันเก็บผักแตกแซวแซวอยู่นั่นตัวครับบัดนี้ครับ ผักกุ่มนี่ครับ เป็นผักพื้นบ้านครับ อยู่อีสานบ้านเฮานี่หากินยากแล้วครับ ซุมื้อนี่ครับผม เอามาคั้นส้มนี่แซ่บแซ่บเด้ครับ ผู้เฒ่าโบราณบ้านเฮานี่มักขนาดเลยครับผม กินฮอดกับข้าวครับ เห็นแสงแดดแรกในรอบ 2 มื้อแล้วครับ มื้อวานในวันที่ 13 เมษายน 2568 บ่เห็นแดดหมดมื้อเลยครับ มื้อนี้วันที่ 14 บ่ายค่อยแล้วครับ เห็นดวงอาทิตย์แล้วครับผม เห็นแสงแดดเข้ามาลำไรแล้วครับ บ่ได้มาล่องแพลำน้ำลีกเมืองเฟือง 2 ปีครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น เฮือนแพที่มีอยู่จุ่มเดียวหลักสิบ กลายเป็นผุดขึ้นสองฟากฝั่งลำน้ำลีกหลักพันเลยครับผม จากแต่เก่าในแพนี่บ่อนุญาตให้มีห้องน้ำห้องส้วม เพื่อเป็นการอนามัยลำน้ำลีกครับ ทุกคนก็ต้องขึ้นไปเข้าห้องน้ำห้องสุขาเทิงโคกเทิงตะฝั่งครับผม เฮือนแพใหม่ๆ ซุมื้อนี่มีห้องน้ำในโตเมิดทุกหลังเลยครับผม บรรยากาศเริ่มใกล้เคียงกับวังเวียง นักท่องเที่ยวหลายชาติหลายภาษาก็เริ่มเข้ามาหลายแล้วครับผม แต่สิ่งที่เฮาเห็นยังคือเก่านะครับ ก็คือผู้คนเมืองเฟืองยังมีน้ำใสใจจริง มีน้ำจิตมิตรไมตรีคือเก่าครับผม ฟ้อนแยะๆ อยู่ทางหน้าเนี่ยครับ จากซ้ายไปขวานะครับ คือคุณตุ๋ย น้องใบตอง กับน้องนวย น้องฮักของเฮาครับ ส่วนอันนี้ไทเฮือนของเฮาดอกครับ ถัดไปยิงปืนน้ำอยู่นั่นคือน้องก๊อฟลูกน้องทองครับ กำลังสิซนแก้วจากซ้ายไปขวาครับ น้องคำพุทธ น้องไผ่ของเฮากับน้องทองครับ ส่วนร้องเพลงอยู่นี่น้องล่าครับผม น้องชายฮักของเฮาครับ ซ้ายมือถัดจากน้องคำพุทธไปนะครับ ก็คือน้องจิตครับผม อีกคนหนึ่งคือน้องเอ๋ยครับ อยู่ชั้น 2 ของแพ บ่ได้ลงมาจักเทื่อครับ นี่คือทีมงานคนแรมทางทั้งหมดที่พาหมู่เฮามาล่องแพมื้อนี้ครับผม ดนตรีอยู่ในหัวใจของทุกคนครับ แล้วความม่วนก็บ่เคยปรานีผู้ใดครับผม นักท่องเที่ยวต่างชาติได้ยินเสียงเพลงจากแพของเฮา อดบ่ได้ที่สิลุกขึ้นมาฟ้อนม่วนนำกันครับ อ้าวยาว อ้ายยาว เฮาล่องแพมากะ 2 ชั่วโมง นักร้องนางรำเฮากะเมื่อยแอแลแล้วครับ สิได้กลับเข้าฝั่งแล้วครับ หมู่เฮาผู้ใดสนใจอยากมาล่องแพลำน้ำลีกเมืองเฟืองเด้อครับเด้อ ค่าล่องแพเพิ่นคิดชั่วโมงละ 450,000 กีบครับ คิดเป็นเงินไทยกะ 750 บาทต่อชั่วโมงครับ ณ ปัจจุบันนี้ครับผม ถ้าผู้ใดสนใจแพลำนี้ เดี๋ยวเฮาสิถ่ายเบอร์โทรของเพิ่นขึ้นหน้าจอไว้ให้ครับผม ผู้ใดอยากมาเมืองเฟืองหรืออยากมาเมืองลาวนะครับ แต่บ่มีประสบการณ์เรื่องรถเรื่องลา หรือบ่มีความไว้วางใจนะครับ หรืออยากได้ข้อมูลต่างๆ นะครับ สามารถสอบถามกับน้องล่าน้องฮักของเฮาก็ได้เด้อครับเด้อ เฮาสิขึ้น QR code ไว้หน้าจอไว้ให้ครับ มาฮอดหม่องนี้ก็ถึงเวลาที่เฮากับทีมงานสิได้ล่ำลาเฮือนแพน้ำลีก ล่ำลาการล่องแพน้ำลีกละครับผม แล้วก็ถือโอกาสนี้ล่ำลาหมู่เฮาทุกคนเด้อครับเด้อ ถ้ามักคอนเทนต์แนวนี้จั่งใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับเด้อ แล้วฝากเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่ครับ ซอยกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ